สวัสดีครับ คุณกำลังฟังไลฟ์สาระพอดแคสต์พอดแคสต์เรื่องไลฟ์ที่ไม่ไร้สาระ จงอย่าขายบิตคอยน์ของคุณ วลีที่ไมเคิลเซเลอร์พูดนี้หมายถึงอะไร ไมเคิลเซเลอร์ไม่ใช่แค่นักลงทุนธรรมดา เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง MicroStrategy ปัจจุบัน MicroStrategy เป็นบริษัทที่ถือครองบิตคอยน์ 478,740 บิตคอยน์คิดเป็นมูลค่ากว่า 46,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยยังคงความเป็นบริษัทจดทะเบียนที่ถือครองบิตคอยน์รายใหญ่ที่สุดในโลก ทำไมการขายบิตคอยน์ของคุณจึงอาจเป็นหนึ่งในความผิดพลาดทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณเคยทำได้ หากคุณต้องการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว การทำความเข้าใจบิตคอยน์นั้นมีความจำเป็น ไม่ใช่แค่สินทรัพย์ดิจิทัลเท่านั้น แต่ยังเป็นที่เก็บมูลค่าที่สามารถปกป้องความมั่งคั่งของคุณ และรับประกันอิสรภาพทางการเงินของคุณอีกด้วย ขณะนี้ถึงเวลาที่ต้องดำเนินการแล้ว นอกจากการยอมรับของคนทั่วไปและสถาบันที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น การสะสมบิตคอยน์อาจเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่สุดสำหรับผู้ที่แสวงหาความปลอดภัยและการเติบโตทางการเงิน นับตั้งแต่การก่อตั้งบิตคอยน์ได้ท้าทายคำทำนายใหม่ในแง่ร้ายทั้งหมดในเวลากว่าทศวรรษที่ผ่านมา โดยได้เปลี่ยนจากการถูกเพิกเฉยโดยผู้เชี่ยวชาญมาเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด 10 แห่งของโลก การเติบโตแบบก้าวกระโดดนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของการกระจายอำนาจและความต้องการทางเลือกอื่นๆ การลงทุนในระบบการเงินควรเป็นนิสัย ไม่ใช่การกระทำโดยหุนหันพลันแล่น ผู้ที่ซื้อบิตคอยน์เป็นประจำโดยไม่คำนึงถึงราคาให้ใช้ประโยชน์จากกลยุทธ์ DCA เฉลี่ยต้นทุนเป็นดอลลาร์ ลดความเสี่ยง และเพิ่มผลกำไรในระยะยาว วินัยการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ การแบ่งปันประสบการณ์ของผมเรื่องการออมด้วยบิตคอยน์นี้ อาจจูงใจให้คุณเริ่มต้นสะสมบิตคอยน์เป็นครั้งแรก อาจทำให้คุณเริ่มเปลี่ยนทัศนคติทางการเงินของคุณ หรืออาจสร้างแรงบันดาลใจให้คุณเติบโตตามเส้นทางเดียวกันนี้ไปด้วยกัน การสร้างบิตคอยน์โดยซาโตชิ นากาโมโตะเกิดจากความต้องการระบบการเงินแบบกระจายอำนาจที่ปราศจากการจัดการของรัฐบาลและธนาคารกลาง ในปี 2551 ในช่วงวิกฤตทางการเงินทั่วโลก เป็นที่ชัดเจนว่าการไว้วางใจในเงินเฟียตนั้นยังคงมีอยู่ บิตคอยน์ที่เปราะบางเกิดขึ้นเพื่อตอบสนองต่อปัญหานี้ โดยมีสิ่งที่แตกต่างคือการเป็นสินทรัพย์ที่มีความขาดแคลนและมีความปลอดภัย ปรัชญาเบื้องหลังการสร้างบิตคอยน์คือ การให้บุคคลควบคุมเงินของตัวเองโดยจำกัดคนกลาง และเปิดใช้งานธุรกรรมที่โปร่งใสโดยตรง ซาโตชิ นากาโมโตะออกแบบบิตคอยน์ให้เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่เชื่อถือได้ นวัตกรรมทางเทคโนโลยีนี้ทำให้สามารถสร้างระบบการเงินทางเลือก ที่ทุกคนสามารถจัดเก็บและโอนมูลค่าได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาธนาคารหรือรัฐบาล เอกสารเผยแพร่เน้นย้ำว่าบิตคอยน์ขจัดความจำเป็นในเรื่องการไว้วางใจระหว่างฝ่ายต่างๆ เนื่องจากเครือข่ายจะตรวจสอบและบันทึกธุรกรรมทั้งหมดอย่างเปิดเผยและปลอดภัย การกระจายอำนาจของบิตคอยน์เป็นหนึ่งในเสาหลักที่สำคัญที่สุดของโครงการ ซึ่งแตกต่างจากเงินแบบดั้งเดิมที่ถูกควบคุมโดยธนาคารกลาง บิตคอยน์ทำงานบนเครือข่ายโหนดแบบกระจายที่รับประกันความสมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่าไม่มีใครสามารถเปลี่ยนกฎของโปรโตคอลได้ตามอำเภอใจ ทำให้เป็นหนึ่งในรูปแบบเงินที่เชื่อถือได้มากที่สุดที่เคยสร้างมา อุปทานคงที่ 21 ล้านหน่วย ช่วยป้องกันภาวะเงินเฟ้อที่แพร่ระบาด ซึ่งส่งผลต่อสกุลเงินเฟียตทั้งหมด ความผันผวนของบิตคอยน์ทำให้นักลงทุนรายใหม่ค่อนข้างกังวล แต่ประวัติของมันแสดงให้เห็นว่าผู้ที่ถือเหรียญในระยะยาวจะได้รับผลตอบแทนมากกว่าจากความผันผวนระยะสั้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลายคนขายออกไปเพราะความกลัว ในขณะที่ผู้ที่ถือบิตคอยน์เอาไว้ จะยังคงเห็นมูลค่าของมันเพิ่มมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป การขาดแคลนบิตคอยน์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับการยอมรับที่เพิ่มมากขึ้นทั่วโลก เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้าใจมูลค่าที่แท้จริงของมัน และยังคงมุ่งเน้นในระยะยาว การตกต่ำของตลาดเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการสะสมซาโตชิให้มากขึ้น ในขณะที่หลายคนตื่นตระหนกและขาย นักลงทุนที่มีประสบการณ์จะใช้ประโยชน์จากการตกต่ำเหล่านี้เพื่อซื้อในราคาที่ลดลง แนวคิด DCA เฉลี่ยต้นทุนดอลลาร์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการลงทุนเป็นประจำ โดยไม่คำนึงถึงราคา ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นกลยุทธ์ที่ชนะในการเพิ่มผลตอบแทนสูงสุดในช่วงเวลาหนึ่ง ผู้ที่ขายบิตคอยน์ของตนในช่วงตลาดซบเซา มักจะเสียใจเมื่อราคาฟื้นตัวและไปถึงจุดสูงสุดใหม่อีกครั้ง ประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นอยู่เสมอว่า หลังจากที่ตลาดซบเซาเกิดขึ้นทุกครั้ง บิตคอยน์จะไม่เพียงฟื้นตัว แต่ยังแซงจุดสูงสุดตลอดกาลครั้งก่อนได้อีกด้วย ความเคลื่อนไหวนี้เสริมความสำคัญของการเข้าใจ mindset ในระยะยาวว่า ความผันผวนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่การเพิ่มมูลค่าแบบทวีคูณ การดูแลตนเองเป็นเสาหลักที่สำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการอำนาจอธิปไตยทางการเงิน การปล่อยให้บิตคอยน์ของคุณอยู่ในการดูแลของ Exchange หมายถึง เราได้ไว้วางใจบุคคลที่ 3 อย่างไม่ลืมหูลืมตา ซึ่งขัดแย้งกับปรัชญาบิตคอยน์เรื่องการเป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์ ต้องระมัดระวังเรื่องนี้เพราะ Exchange หลายแห่งอาจอยู่ในภาวะใกล้ล้มละลาย ถูกจำกัดการซื้อขาย ฝากเงิน ถอนเงิน หรือถูกแฮ็ก นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้นักลงทุนหลายพันคนสูญเสียเงินทุนของตัวเองไป การเป็นเจ้าของ Cold Wallet และความเข้าใจหลักการดูแลตนเองทำให้มั่นใจได้ว่าไม่มีใครเข้าถึงเงินออมของคุณได้นอกจากตัวคุณเอง นี่คือข้อดีประการหนึ่งของ Bitcoin เมื่อเทียบกับระบบการเงินแบบดั้งเดิม เมื่อคุณได้เรียนรู้เรื่องของ Bitcoin คุณอาจได้ยินคำว่า not your key not your coin ไม่ใช่กุญแจของคุณก็ไม่ใช่เหรียญของคุณ การไว้วางใจบุคคลที่ 3 ทำให้คุณเสี่ยงต่อการสูญเสียความมั่งคั่ง เนื่องจากความล้มเหลวในการดำเนินงาน กฎระเบียบของรัฐบาลหรือการฉ้อโกง การควบคุมกุญแจส่วนตัวของคุณจึงหมายถึงการรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อความมั่งคั่งของคุณ และรับรองว่าไม่มีใครสามารถยึดมันไปได้ เมื่อผู้คนเข้าใจว่าบิตคอยน์มีอยู่เพียง 21 ล้านเหรียญเท่านั้น ในขณะที่ความต้องการยังคงเพิ่มขึ้นตลอดเวลาทำให้พวกเขาเริ่มเห็นความสำคัญของการเก็บออมและการลงทุนด้วยบิตคอยน์โดยเร็วที่สุด ปัจจุบันผู้คนเริ่มเข้าใจบิตคอยน์กันมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเป็นสิ่งที่หายาก แตกต่างจากสกุลเงิน fiat ที่สามารถพิมพ์ออกมาได้โดยไม่จำกัด รัฐบาลยังคงเพิ่มหนี้ลดค่าเงิน ภาวะเงินเฟ้อที่มีสูงขึ้น แต่บิตคอยน์ยังคงรักษานโยบายทางการเงินที่ไม่เปลี่ยนแปลง ปัจจัยนี้เริ่มดึงดูดนักลงทุนสถาบันและรัฐบาลให้เข้ามาหาบิตคอยน์กันมากขึ้นเรื่อยๆ การสร้างชุมชนที่แข็งแกร่งนั้นมีความจำเป็นต่อการขับเคลื่อนการเติบโตของบิตคอยน์ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างนักลงทุน การเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้อง สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการนำไปใช้ โดยการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อสงสัยของคุณ และแบ่งปันข้อมูลเชิงลึก สมาชิกชุมชนแต่ละคน เสริมสร้างระบบนิเวศ การมีส่วนร่วมร่วมกัน การสร้างความไว้วางใจ การมีส่วนร่วมและการจูงใจมากขึ้นสำหรับนักลงทุนรายใหม่ในการเข้าสู่พื้นที่แห่งนี้ ในปัจจุบัน บิตคอยน์อยู่ในสินทรัพย์ 10 อันดับแรกของโลกแล้ว ตามมูลค่าตลาดที่แซงหน้ายักษ์ใหญ่ทางการเงินและเทคโนโลยี การเติบโตแบบก้าวกระโดดนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในระยะยาว เมื่อพิจารณาถึงความไม่ไว้วางใจที่เพิ่มขึ้นในระบบการเงินแบบดั้งเดิม มีความเป็นไปได้สูงที่บิตคอยน์จะเป็นสินทรัพย์ที่อาจมีมูลค่าสูงสุดตามมูลค่าตลาดในอนาคตอันใกล้ ผู้ที่เข้าใจสถานการณ์นี้และออมบิตคอยน์ทันทีจะมีโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นๆที่ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ บิตคอยน์แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ในวิธีที่ผู้คนจัดการเงิน ไม่ใช่แค่การลงทุน แต่เป็นเครื่องมือสำหรับการป้องกันอธิปไตยทางการเงินจากเงินเฟ้อ และอิสรภาพทางการเงิน การตัดสินใจสะสมบิตคอยน์และถือไว้ในระยะยาว สามารถกำหนดอนาคตทางการเงินของแต่ละบุคคลและรุ่นต่อรุ่นได้ หากคุณได้ออมเงินในบิตคอยน์คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางสู่การสร้างความมั่งคั่ง ด้วยการถือครองสินทรัพย์แบบกระจายอำนาจที่หายาก ซึ่งไม่ถูกควบคุมโดยรัฐบาล หากว่าข้อมูลนี้มีคุณค่า กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรามีแนวคิดใหม่ๆ นำเสนอเนื้อหาเพิ่มเติมที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตทางการเงินของคุณได้ คุณสามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ เพราะทุกๆความคิดเห็นจะเป็นกุญแจสำคัญให้คุณเดินทางต่อไปในโลกของบิตคอยน์ได้ ขอบคุณที่รับชม Life สาระพอดแคสต์ พอดแคสต์เรื่องไลฟ์ที่ไม่ไร้สาระ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ